1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะเรียนถามอาจารย์นนทวัฒน์ว่ามี demand ความต้องการในการที่จะเสริมสร้างพัฒนามาตรการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับทางข้อมูลหรือทาง Cyber นี่อย่างไร อาจารย์นนทวัฒน์พอที่จะแชร์สั้นๆภายใน1 ปีที่ผ่านมามีอะไร เกิดขึ้นบ้างครับเชิญอาจารย์ครับ
ครับก็ทำให้ธุรกิจด้าน Cyber Security เนี่ยโตขึ้นเยอะในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมา ทั้งกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นตัวไดนะครับ รวมถึงไอ้พรบ Cyber ที่ประกาศขึ้น นะอันนี้ถ้ากลับมาดูเรื่องของ PDPA กับ 1 ปีที่คำถามนี้ว่า เราได้เกิดเรื่องปรากฏการณ์มารยาทใหม่ นะเรียกว่าเป็นมารยาทใหม่ทางสังคม เวลาเราจะขอข้อมูลใครเราต้อง อะไรครับ ได้รับความยินยอม เป็นการมองถึงใจเขาใจเรา นะฮะ ไอ้ข้อมูลต่างๆที่ว่าเนี่ย ท่านก็ลองดูนะครับมันมีตั้งหลายองค์ประกอบ มีทั้งฝั่งของข้อมูลที่เป็นในเชิงของดิจิตอล ข้อมูลที่มันเป็นกายภาพ แต่วันนี้เราโลกเป็นไงครับตั้งแต่โควิดผ่านมา ก็ข้อมูลเข้าสู่ดิจิตอลซะส่วนใหญ่ นะไอ้ที่มันข้อมูลรั่วๆกัน ก็ผ่านทางดิจิตอลทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่า ไอ้การขับเคลื่อนของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลวันนี้มีความพร้อมไหม เปิดปีที่แล้วผม ได้รับงานของสภาอุตสาหกรรม นะเปิดคลินิก PDPA มีบริษัท SME นะฮะ60 บริษัท
60 บริษัทครับ
เข้ามา ใช่ครับเข้ามาให้คำปรึกษาเพราะว่าเรื่องนี้พอประกาศไปแล้วเนี่ย SME นี้เป็นอะไรที่น่าสงสารสุดเลย คือหนึ่ง
อืม
เอาตัวก็ยังไม่จะรอดไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ดี
ครับ
นะฮะแล้วก็ งานต่างๆก็หายาก เขาก็ มีถามกลับมาว่าแล้วเขาต้องลงทุนอะไรเขาต้องจ้าง consult ไหมหรืออะไรเงี้ย
อืม
ทางเราก็เลยเปิดเป็นเลยคลินิก PDPA
ครับ
นะแล้วให้คำปรึกษาพวกฟอร์มต่างๆพวกเอกสารต่างๆเนี่ย จัดการให้แต่ส่วนสำคัญ ก็คือด้านเทคโนโลยี เพราะว่าถ้าเรามีทั้งสัญญาฟอร์มต่างๆนี่ครบถ้วนดูสวยงามคำพูดสลัดสลวย
อืม
แต่ไงครับ โดนแฮ็ก
ครับ
โดน ransomware ก็เหมือนเดิมครับ งั้นเราต้องกลับมา
อืม
back to the basic คือต้องดูในเรื่องของ security design ตั้งแต่แรกเลย นะในส่วนที่เราพบเจอว่าข้อมูลเนี่ย ถ้าเราแบ่งออกการทำพวกธรรมาภิบาลข้อมูล หรือว่าเหมือนที่คุณ เกตพูดนะว่าถ้าเรามีการทำ
ครับ
Data Flow ขึ้นมาเนี่ยเราแบ่งข้อมูลออก แบ่งประเภทออก ไอ้ข้อมูลสำคัญขององค์กร ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลอ่อนไหว ข้อมูลทั่วไป ดังนั้นมันก็จะมีแค่สองด้าน
ครับ
สองด้านในนี้ก็คือ ด้านหนึ่งคือด้านข้อมูลภายในองค์กรที่มันเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคล กับด้านภายนอกขององค์กรที่ มีข้อมูลลูกค้าและข้อมูลของ Third Party ไม่ว่าจะเป็น outsource หรือว่าโปรแกรมเมอร์ที่เราจ้างมา หรือ ซัพพลายเออร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ stakeholder ที่เกี่ยวข้องกับเรา
ครับ
นะ ลองมาดูดีครับว่า
อืม
ในรูปแบบของดิจิตอลเขาจะเก็บอยู่แค่สองที่เท่านั้นเองนะครับ
อืม
สองที่เท่านั้นครับ คือหนึ่ง
ที่ไหนบ้างครับ
file server
ครับ
ทีนี้ file server เองอ่ะมันมีทั้งอยู่ในองค์กรเรา นะแล้วก็อยู่เป็น cloud
อืม
storage อยู่ต่างประเทศ อันนี้ผมก็ยังไม่แตะไปมากเลยนะ แต่ว่า
อืม
มันมีหนึ่งแล้วมี file server สอง อันนี้สำคัญแล้ว คือ Database Server หลายองค์กรนะครับ มีระบบลูกค้า มีระบบ HR มีระบบอะไรครับ เรียกว่า ERP ครับ ระบบบัญชี
อืม
ไอ้พวกนี้อยู่ในฐานข้อมูลทั้งนั้นเลย ถ้าฐานข้อมูลตัวนี้ ในยุคปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่on บนคลาวด์ซะส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
นี่ก็ต้องมาดูว่าไอ้คลาวด์ตัวเนี้ย ตั้งอยู่ในประเทศต่างประเทศ หรืออยู่กับเราเอง นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวขอไว้คุยใน session ต่อนะครับ แต่ผมจะให้ ความสำคัญตรงที่ว่า ในด้านเทคโนโลยีคุณต้องออกแบบให้ปลอดภัยตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็น ระบบความมั่นคงปลอดภัยนะฮะการเข้าถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงต่างๆ เพราะการที่ถูกการละเมิดข้อมูลน่ะ มันแบ่งออกไป3ปัจจัยหลักๆ ได้คือ1ถูกแฮ็กจากคนภายนอก
อืม
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นะเพราะระบบมีอะไรครับ มีช่องโหว่ มีช่องโหว่มีความเสี่ยง อันนี้โดนแฮ็ก ซึ่งตรงนี้เจอบ่อยด้วย ไม่รู้ว่านายเนี่ยอาจจะเจออย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมว่า
อืม
สองคือการละเมิดจาก สิทธิ์ในการเข้าถึงไม่เหมาะสม คือตัว access control การกำหนดสิทธิ์ รหัสผ่าน อะไรพวกนี้ที่เขาสามารถเข้ามาถึงระบบได้ ระบบอะไรครับที่ผมพูดไปแล้วก็คือ file server ไม่ก็ database server นั่นแหละครับ
ครับครับ
แล้วก็สาม
อืม
การละเมิดจากบุคคลที่สาม หรือพวก outsource บางที่นะครับ แอปพลิเคชันใหญ่ๆ นี่ต้องมี outsource มาเขียนโปรแกรมนะฮะ มี third party มาเยอะแยะเลย แล้วท่านคิดไหมครับว่าโปรแกรมเมอร์ที่เขามาเขียนโปรแกรมอยู่เนี่ยเขาจะเห็นข้อมูลลูกค้าท่านไหม นั่นแหละครับ มันอาจจะรั่ว หรือละเมิดจากจุดใดจุดหนึ่งก็ได้
อืม
แล้วก็ข้อ4อื่นๆนะครับ อันนี้มันอาจจะมีมากมายนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมสรุปว่าการละเมิดมี3ส่วนใหญ่ๆ
โอเค
แล้วก็ ส่วนสำคัญของการเก็บข้อมูลในด้านทางเทคนิคเองเนี่ย มันมีแค่ file server กับ database server คุณไปทำให้มันปลอดภัยนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ
ครับ อาจารย์นนทวัฒน์ครับ ความท้าทาย ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วครับพอบอร์ดสั่งแล้ว หน่วยงานกำกับ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี Cyber นี่จะมีงานเข้าไหมครับใน1ปีข้างหน้าสำหรับบริษัทที่ยังมีงบประมาณแต่ยังไม่ได้ทำ
เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะเห็นแล้วกันใน1ปีข้างหน้าเนี่ย ผมอยากเห็นอยู่3เรื่อง
อืม
เรื่องแรกก็คือ ลด ไอ้การฟ้องร้องคดีอะไรที่เรา กลัวกันนักหนาว่าคดีขยะอาจจะเยอะ นะเหมือนกับ เจอนู่นเจอนี่แล้วก็ไปที่สคสกันเนี่ยงานก็จะเข้าที่สคสเยอะแยะมากมายมีคดีจิปาถะ
ครับ
คุณลองดูสิครับเมื่อกี้คุณเกตเนี่ยเขาเผยแพร่มาแล้วว่าที่ EU กฎหมายที่เราเอามาใช้นะกฎหมาย GDPR ของ EU เนี่ย10 อันดับแรก เป็นไงครับ Giant Tech Big Tech ทั้งนั้นเลยที่โดน และเงินเข้า EU เท่าไหร่ครับ หลายหมื่นล้านนะครับ
ครับ
แต่เมืองไทยสิ่งที่เรากลัว คือเราจะฟ้องกันเองSME บริษัทเล็กๆเนี่ยที่ผมให้คำปรึกษา PDPA Clinic เนี่ย เขาบอกได้เลยเขาไม่มีงบประมาณนะครับ จะให้เขาซื้อ firewall จะให้เขาทำ consent มีที่ปรึกษามา ก็ไม่มีงบประมาณขนาดนั้นแค่เอาตัวรอดก็ยังไม่รอดแล้ว
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องมามองมุมนี้ให้ลึกซึ้งว่า ทำยังไงข้อแรกผมคือลดการฟ้องร้อง
ครับ
นะข้อสองคือ เปลี่ยน สิ่งที่ยุ่งยาก ให้กลายเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อน คือยังไงครับ ไอ้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยท่านจะเห็นว่าหลายบริษัทเนี่ย จะสับสนว่าไอ้ consent จะเป็นยังไงเมื่อกี้คุณเกตก็บอกเลยฮะ Google โดนปรับเพราะว่าคลิกเยอะเกินไปใช่ไหมครับ
ครับอืม
ไม่ใช่อะไรมันมือในการตรวจ consent ว่าสุดท้ายที่คุณเก็บไปเนี่ย คุณเก็บไปแค่ไหนมันมีตัวตรวจ
อืม
แล้วบางเว็บไซต์หรืออะไรที่เราลอง search ดูนะครับ หลายเว็บมี consent หมดแล้วนะฮะเป็นนี่มารยาทใหม่ที่ผมพูดเนี่ย
อืม ครับ
บางที่เป็นไงครับขึ้นแล้วไม่มีที่ปุ่มปิด มีแต่ปุ่มที่อะไรครับยินยอมกับ setting พอ setting ก็เยอะแยะไปหมดอย่างที่ว่าแล้วเราพอเราเปิดบนมือถือเป็นไงครับปาไปครึ่งหน้าแล้ว
ครับ
กดปิดก็ไม่ได้ต้องกดอะไรครับ accept all อย่างเดียว
อืม
คือ ก็คือโดนเก็บหมดอยู่ดี
ครับ
ฉะนั้นไอ้ญาติใหม่อีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องขอเตือนว่า น่าจะมีปุ่มปิดให้เขาหน่อย หรือปฏิเสธอะไรเงี้ยก็ยังดี
อืม
ไอ้เปลี่ยนความ ยุ่งยากกลายเป็นสิ่งไม่ซับซ้อนเนี่ย องค์กรเนี่ยเขาจะต้องรู้ทันทีว่าเอ๊ะต้องทำยังไง นะในด้านเทคโนโลยีเนี่ยผมขอเสนอเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ consent การเก็บข้อมูล หรือว่าไอ้ ROPA Record of Processor Activity ให้คุณมองเป็นเรื่อง log management ไป คือ log management คืออะไรครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วไงครับว่า ข้อมูลส่วนบุคคลกับข้อมูลอ่อนไหวและข้อมูลสำคัญขององค์กรเนี่ยมันอยู่แค่สองที่ ที่ file server กับ Database Server คุณเอาสอง log file ของ file server กับ Database Server โยนมาที่ log management คือ log centralized log มันจะได้แก้ไขไม่ได้ แล้วก็สามารถจะย้อนดูย้อนกลับได้ วันนี้ที่เราหาผู้กระทำผิดไม่ได้สักทีเป็นเพราะเราไม่มี log file
ครับ
เราไม่มี เขาเรียกว่ากล้องวงจรปิดทาง Cyber แล้วเราจะไป track ย้อนกลับได้ไงว่า อันนี้เกิดจากตรงนี้ไปตรงนั้นไปอย่างนี้ เราต้องทำสิ่งที่เรามองไม่เห็น ทำให้เรามองเห็นขึ้น เพราะข้อมูลพวกนี้วิ่งทางดิจิตอลวิ่งทาง network มันต้องมี log file คุณตีเรื่องไอ้ตัวเก็บ consent เนี่ย อาจจะเป็นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งก็โยน log เข้ามาเก็บตรงกลาง ไอ้ ROPA ฐานข้อมูลลูกค้า ฐานข้อมูล HR มันอยู่ใน database อยู่แล้ว คุณก็โยน log เข้ามาเก็บที่ log management คุณตีเลยว่า log management อ่ะมันได้ทั้งพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 26 และ log management ก็ยังได้ในเรื่องของ ทำเรื่อง PDPA ไปด้วย อันนี้คือลดความซับซ้อนไป แล้วมันเป็นการดีมากที่ทุกองค์กรเนี่ยติด log
ครับ
นะมันจะสืบเรื่องราวต่างๆได้ เหมือนกับ log คือกล้องวงจรปิด
ครับ
ถ้าคุณไม่มีกล้องวงจรปิดคุณไปดูรู้ได้ไง เฮ้ยผมติดไฟ firewall อะไรหมดแล้ว ผมมีแอนตี้ไวรัสไปแล้ว แต่อ้าวแล้วจะดูยังไงว่าใครมาแฮกคุณอะไรไง ถ้าคุณไม่มี log คุณก็จบเลย คุณก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกัน
ครับครับอืม
นั้นผมว่า ที่ ลดความซับซ้อนเนี่ยนะฮะ คุณก็ประกาศไปสิว่า มี log management นะไอ้นี่เป็นการดีด้วยเขาเก็บได้ทั้ง ROPA นะ ถ้าคุณเอา log database มา คุณก็ได้เรื่องนั้น ไอ้ log consent ต่างๆ
ครับ
ได้เรื่องนั้น เราดูนี่ลดความซับซ้อนแล้วเขาก็จะไม่ต้องเสียตังค์ไปเยอะ แล้วมันก็ได้พรบคอมพิวเตอร์ไปด้วยมาตรา
โอเค
26
ครับ
เรื่องที่ 3เนี่ย
โอเค
ผมมองว่ามันควรจะเกิด การกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ นะเอากฎหมายไอ้เนี่ยของเราอุตส่าห์ออกมาแล้วกฎหมาย
อืม
PDPA กฎหมายพรบ Cyber กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ เอาตรงส่วนนี้มากระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้ไหมยุโรปทำไปแล้วคือบทปรับ Big Giant Tech ที่เคยเก็บข้อมูลเขาไปตะพึดตะพือ ไปแบบไม่มีมารยาทเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
จนเขาจับได้ว่าเฮ้ยทำไมบางFacebook Google อะไรพวกนี้มันรู้ พฤติกรรม ประชาชนในประเทศเขามากกว่ารัฐบาลเขาอีกเขาเลย
อืม
เนี่ย GDPR มันเลยเกิด
ครับ
แล้วพอ GDPR เกิดเราก็เลยต้องมาทำตามเนี่ย อันนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง ใช่ไหม อันนี้เป็นการดีมากถ้าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรามองขาดตรงนี้ ผมขอยกตัวอย่างเมื่อประมาณ16 ปีที่ผ่านมาที่ผมเคยทำสำเร็จกับรัฐบาล
อ้าว ครับ
คือเป็นครั้งแรกที่ต่างชาติซื้อสินค้าไทย
อืม
เอางี้สินค้าไทยหมายความว่ามันมีมาตรา26คือเก็บ log ตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยและได้
อืม
ตราประทับจากมสอจาก หน่วยงานอย่าง NECTEC หรือจากอะไรเงี้ย ไอ้ต่างประเทศแทนที่จะซื้อ log ตัวอื่น ซื้อไอ้ตัวเก็บข้อมูลจากยี่ห้ออื่นจากต่างประเทศไม่กล้าซื้อเพราะกลัวผิดกฎหมายไทย ก็เลยต้องซื้อของคนไทย
อืมครับ
ถ้าตอนสมัยนั้นนะทำดีๆเนี่ยผมว่าเกิดสตาร์ทอัพเกิดยูนิคอร์นไปเยอะแล้ว แต่เผอิญว่า ตื่นตระหนกแค่ปี2 ปีคือตอนนั้นก็ญี่ปุ่นอเมริกาโรงงานที่มาตั้งในไทยซื้อของไทยหมด แต่กฎหมายดูไม่จริงจัง เหตุการณ์นี้เลยกลับเข้ามาอีหลอบเดิมก็หมายว่า
อืมครับ
บริษัทแม่ก็ไปซื้อของญี่ปุ่นมาใช้ ก็ไม่ได้ซื้อของไทยละ
อืมอืม
อะไรเงี้ยคือไม่อยากให้ เสียของคือเกิดมาแล้วเราก็กระตุ้นเศรษฐกิจไทยนี่เกิดการสร้างงานในประเทศไทยได้แน่ๆนะ
โอเคครับ
แล้ว เดี๋ยวผมอาจจะลืมไปก่อน ผมคิดว่า สิ่งสำคัญนี่อาจจะต้องโน้ตไว้เลยนะครับท่าน การกระตุ้นเศรษฐกิจอีกวิธีหนึ่งก็คือ ทำไมคุณไม่เอาไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมีทั้ง Database Server File Server ที่มีข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลอ่อนไหวส่วนบุคคล ทำเรื่องประกันภัย Cyber ซะ
อืม
อ่ะผมยกตัวอย่าง ธุรกิจที่สำเร็จแล้วเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วคือรถยนต์ใครทำอะไรเกี่ยวข้องรถยนต์ก็ร่ำรวยกันหมด คุณเห็นไหมครับว่ารถยนต์หนึ่งคันมีพรบ รถยนต์มีพรบประกันภัยรถยนต์ คุณมองรถยนต์หนึ่งคันเท่ากับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์ ไอ้เซิร์ฟเวอร์นี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่มีข้อมูลส่วนบุคคล กับข้อมูลอ่อนไหว เปรียบเหมือนรถยนต์แล้วนะครับ ถ้าเช่นนั้น ถ้าไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลอ่อนไหวเนี่ย ติดป้าย ประกันภัย Cyber ที่ต้องบังคับเลยฮะต้องบังคับให้ซื้อประกันภัย Cyber คุณคิดว่าห่วงโซ่ supply chain มันจะมีอะไรกระเตื้องขึ้นบ้าง
อืมอืมครับ
หนึ่งต้นน้ำคือไอ้พวกผลิตพวกขา dev ขาพัฒนาเนี่ยจะมองเห็นว่าไอ้ตลาดนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันน่าสนใจแล้วมันอาจจะลงมาแล้วอาจจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆของคนไทยขึ้นมา
อ่า
สองกลางน้ำบริษัทที่ทำเรื่องของ consult เรื่องของที่ปรึกษา ก็มีงานทำมากมายเลยทีนี้ แต่ปลายน้ำนี่สำคัญที่สุดคือ รัฐบาล จะได้อะไรครับภาษีจากป้ายวงกลมจากป้ายไอตัว
อืม
ประกันภัย
อืมอืม
ที่ ออกทุกปี นี่เราต้องหากลไกใหม่ๆในการขับเคลื่อน ในการหาภาษีเข้ารัฐ ที่มันดูแล้ว มัน win-win กันทุกฝ่าย
อ่าโอเค
นึกออกไหมผมยังไม่อยากจะไปแตะเดี๋ยวกินเวลาคนอื่นเอาประมาณนี้ก่อนแนวคิดครับผมครับครับครับ
ครับผม ได้ครับ คนฟังสอบถามมาครับผมรวบเป็นสองครับเป็นคำถามเดียวกันเลยนะครับคุณสราวุธถามมาว่า DPO ต้องเป็นฝ่าย IT ไหม แล้วคุณสุนัดดาเนี่ยถามมาว่า DPO เนี่ย ไม่ควรเป็นคนในใช่ไหม เออเป็นคนนอกต้องเป็นคนนอกไหมและต้องเป็น IT ไหม คุณนนทวัฒน์อาจารย์นนทวัฒน์มีทัศนะยังไงครับ
ก็ไม่จำเป็นเป็นฝ่ายไอทีก็ได้ครับ
ครับ
DPO มันเป็นส่วนผสมระหว่างฝั่งกฎหมายกับฝั่งของไอที
อืม
ต้องมีความรู้ทั้งสองส่วน นะ
ครับ
อีกคำถามหนึ่งเนี่ย เป็นคนนอกได้ไหมกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามเลยครับเป็นเอาซอร์ก็ได้
อืม ครับ
แต่นี่เหลือเวลานิดนึงใช่ไหมครับเพลินผมมีเคสอีกเคสหนึ่งเนี่ย แต่แม้ไม่เกี่ยวกับคำถามตะกี้นะครับ
เชิญครับ
ผมว่าผมไม่อยากให้กฎหมายมาแล้วเนี่ยคือตอนนี้เราทำตามสากลแล้วคือหลายประเทศเขามีกฎหมาย PDPA แต่
ครับ
ดูอย่าง GDPR เนี่ยเขาคือกระตุ้นเศรษฐกิจเขา
อืม
กระตุ้นยังไงก็หนึ่งบทปรับนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจ่ายจริงไม่จริงแต่ว่ามูลค่าเป็นหมื่นล้านกว่าเข้า EU แล้วก็มีบางประเทศในยุโรปเนี่ย อาศัยกฎหมายเนี้ย เป็นการสร้าง เขาเรียกว่าสร้างเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมา เขาบอกเลยว่าถ้าข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศนะผมยกตัวอย่างประเทศมอลตาหนึ่งประเทศที่ชัดเจน ถ้ามีข้อมูลส่วนบุคคลกับข้อมูลอ่อนไหวส่วนบุคคลของประเทศเขาอยู่ต่างประเทศเช่นอาจจะอยู่คลาวด์ของ บริษัทนู้นบริษัทนี้ ซึ่งอยู่นอกหน้าอาณาจักรของเขา ให้สำรองข้อมูลกลับมาที่ประเทศเขาด้วย เห็นไหมฮะ พอสำรองหรือ replicate ข้อมูลกลับมาที่ประเทศเขาเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับ Data Center การสร้างงานของเขาเกิดขึ้นครับ
ครับ
วิศวกรเขาแทนที่จะเนี่ยเขาก็เกิด การสร้างงานขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี เขาเกิดการสร้างงาน ตะกี้ที่ผมคุยท่านเลขาก็ ผมไม่ต้องการให้มีการลงทุนอะไรมากแต่ว่าผมหยิบพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 26 ซึ่งมีการเก็บ log อยู่แล้ว และทุกหน่วยงานควรจะเก็บ log แล้วถ้าผมมองว่า ROPA เนี่ย คือ log จาก database โยนเข้ามา log จากไอตัว file server โยนเข้ามา ผมว่ามีคน key ไอตัว Excel เนี่ยทำได้ไม่กี่วันเขาก็เลิก key แล้วครับ เพราะว่ามันเป็น manual แต่การโยน log เข้ามาเก็บที่ตรงกลางเนี่ย สิ่งที่เราจะตามมาคือเราจะเห็นภัยคุกคาม เพราะเราป้องกันอะไรไม่ได้100%หรอกครับ วันนี้มี zero day อะไรมากมายนะ มันไม่สามารถป้องกันได้100%แต่เราจะมีหลักฐานในการตรวจสอบตรวจทานและหาผู้กระทำผิดได้
เรื่องของ
นะ
การใช้ log เนี่ยอาจารย์นนทวัฒน์มีคุณ ภัทรรัตน์ถามมานะเขาบอกว่าในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล น่าจะมาจากกลุ่มปตท OR นะในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลระหว่างกันในบริษัทในเครือ OR เนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไร และมีมาตรการอย่างไรในการโอนข้อมูลระหว่างกันให้สะดวกมากขึ้น นี่อาจารย์นนทวัฒน์พอที่จะมี guideline ตรงจุดนี้ไหมครับ
เพราะถ้าเรามีพวกเรียกว่าขอใช้คำศัพท์ที่ผมชอบใช้คือยันกันผีอยู่แล้วยันกันผีหมายถึงว่ามีพวก
เชิญเชิญ
consent สัญญาอะไรต่างๆรวมไปถึง contract อะไรต่างๆ ที่เราครบถ้วนอยู่แล้ว นั่นก็ปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งถ้ามันมีการโอนฝั่งที่เป็น
อืม
outsource เป็น third party ที่เป็นบุคคลอื่น คุณควรที่จะทำ pseudonymization คือทำข้อมูลแฝง
อืม อ่า
นะในเรื่องของพอเราทำ
ครับ
Data Category หรือทำ Data Governance มาแล้วทำ Data Flow แล้วทำ Data Category มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราแบ่งข้อมูลส่วนบุคคลกับข้อมูลอ่อนไหวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงไหนที่มันต้องเผยแพร่ไปที่ outsource หรือว่า ตัว third party หลัก คุณทำ pseudonymization สิ
ครับ
นะคุณทำ anonymization สิ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการว่าถ้าเขาต้องการrequest
อืม
แบบ real time คุณต้องทำ pseudomize แต่ถ้าเขาหานอกออกเป็นคุณทำ data masking หรือทำ anonymize ก็ได้นะฮะในส่วนที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
นะอันนี้ขึ้นอยู่งบประมาณที่เขาจะทำให้มันทำสวยๆแบบไหนเนี่ยข้อมูลก็จะหลุดยากขึ้น
โอเคครับ
แต่ผมกลับมาพวก SME พวกรายเล็กรายน้อย
ครับครับ
ประชาชนอย่างเราเนี่ย เราจะป้องกันข้อมูลที่สำคัญเรายังไง ผมขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยเนี่ยครับบอกว่าคุณต้องสร้าง awareness ส่วนหนึ่ง เวลาที่เราจะต้องเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราหรือของคนอื่น หรือขององค์กร
ครับ
โยนข้ามไปต่างประเทศหรือโยนข้ามไปที่ Cloud Storage ขอให้คุณเข้ารหัส หาซอฟต์แวร์ที่มันเข้ารหัส พอข้อมูลที่สำคัญมันอยู่ใน cloud อยู่ใน storage มันเข้ารหัสแล้วเนี่ย โดนแฮ็กไปโดน ransomware โดน ข้อมูลรั่วไหลไปเขาก็ไม่สามารถอ่านคุณได้ นะให้เกิดเป็น awareness
โอเค
ให้เพราะส่วนตรงนี้เนี่ยคือการรักษาอธิปไตยทางข้อมูลที่ง่ายที่สุดสำหรับคนไทย นะครับ ขอบคุณมากครับ